ไฮเทค X I P W K K รวมใจ ไฮเทค X I P W K เฮ้ จังเลยนะ เราตื่นเช้ามาเราต้องสดใส ดูก่อนดูสติมาทุกเช้าถ้าไม่อะไร แล้วสบายใจ เธอและฉันส่งยิ้มให้กันแล้วสบายใจ เรามาแจกรอยยิ้ม เรามาส่งรอยยิ้ม เรามาแจกรอยยิ้มส่งยิ้มแจกให้กันและกัน และฉันส่งยิ้มให้กันแล้วสบายใจ เอามาครับออกมาครับเวลา ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยครับนี่แหละ เราเอง
ประโยชน์ในชีวิตและการทำงาน สานกับความคิดสร้างสรรค์และศาสตร์อื่นๆ นอกจากนี้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียังช่วยให้มนุษย์ได้พัฒนาวิธีคิด ความคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล คิดอย่างสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์และวิจารณ์ มีทักษะสำคัญในการค้นคว้าหาความรู้ มีความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ดังนั้นทุกคนจำเป็นจะต้องได้รับการพัฒนา ให้มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์และทางนี้ดิฉันขอกราบเรียนให้ทราบถึง รายละเอียดและวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมนะคะ ข้อที่ 1 เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจ ในกิจกรรมสเต็มศึกษา ข้อที่ 2 เพื่อให้นักเรียนนั้นมีเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ข้อที่ 3 เพื่อให้นักเรียนได้ทำงานร่วมกัน พึ่งพาอาศัยกันและกิจกรรมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ข้อที่ 4 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ รับประสบการณ์ตรง นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียน ข้อที่ 5 ให้นักเรียนได้รู้จักการวางแผน การคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์ คิดงานอย่างสร้างสรรค์ และข้อที่ 6 เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เป้าหมายของการจัดกิจกรรม นักเรียนกลุ่มนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 578 คน นักเรียนได้รับความรู้และมีคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดการจัดกิจกรรมค่ายอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี STEM for Life โรงเรียนประสาทวิทยาคารประจำปีการศึกษา 2563 ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เกิดองค์ความรู้ มีเจตคติ ทัศนคติ มีจิตวิทยาศาสตร์ เกิดประสบการณ์ในการปฏิบัติกิจกรรมค่าย ตลอดจน รู้จักการ วางแผน คิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ องค์ความรู้เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ทั้งทางด้านการศึกษา และ การดำเนินชีวิต ดังนั้น ค่าย อัจฉริยภาพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงเป็นความโชคดีสำหรับชาวค่ายทั้ง 578 คน จากปีแรก ที่เข้ามาเรียนในชั้นม.1 581 คน หายไประหว่างทางแล้ว 3 คน เป็นแนวทางพัฒนาตนเองต่อไปนะครับและที่เป็นความคาดหวังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คืออาจจะมีห้องเรียนพิเศษเพิ่มขึ้นในวันข้างหน้า อาจจะเป็นห้องเรียนสเต็มศึกษา ก็เป็นได้ทั้งนี้อยู่กับบริบทความพร้อมทั้งในส่วนของนักเรียนเองและคุณครูผู้สอนในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณกลุ่มบริหารงบประมาณที่จัดสรรเงินเรียนฟรี5 ปี ประจำปี25ตามแผนการจัดการประจำปี เพื่อนำมาใช้จ่ายในการดำเนินกิจกรรม ในครั้งนี้และขอบคุณท่านผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านที่ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของค่ายอัจฉริยภาพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี STEM for Life ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2563 บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิด ค่ายกิจกรรม ค่ายคุณค่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนประสาทวิทยาคารประจำปีการศึกษา 2563 ณ นี้
ดูแล้วปรับหลังหันเลยครับ กดไลค์ครับกดไลค์
ดูที่ประเทศสิงคโปร์เรามาดูที่โรงเรียนวิทยาคารนี่แหละ ว่าเมื่อนำมาสู่การจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนเป็นอย่างไร เริ่มต้นจากอะไรครับ การจัดการเรียนการสอนในสไตล์ของสเต็มจะต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่นักเรียนอยากจะรู้ สิ่งที่นักเรียนอยากจะรู้ ภาษาอย่างเป็นทางการเขาเรียกว่าปัญหา ตอนนี้นักเรียนต้องคิดครับสิ่งที่นักเรียนมาวันนี้นักเรียนอยากรู้อะไร นั่นคือปัญหาครับการเรียนการสอนสเต็มจะประสบความสำเร็จได้ต้องเกิดจากการตั้งปัญหาครับ ต้องเกิดจากการตั้งปัญหาแล้วปัญหามาได้อย่างไร วิธีการทางวิทยาศาสตร์ครับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่มาของปัญหาเริ่มต้นจากอะไรครับ เริ่มต้นจากอะไรครับ เริ่มต้นจากอะไรครับจึงจะมีปัญหาครับ เริ่มต้นจากทักษะกระบวนการขั้นพื้นฐานเลยตัวแรกเลย เรียนมาแล้วครับตอนม.1 ทักษะข้อที่หนึ่งเลยเป็นที่มาของปัญหาชี้มูลเองเลยคืออะไรครับทักษะที่หนึ่ง การอะไรครับ การสังเกตปัญหาที่เราสนใจคืออะไร จึงเป็นที่มาของการจัดการเรียนการสอนในสไตล์ของ STEM Education เช้ามาไม่เจอปัญหาอะไรเลยครู แล้วเราก็ไป แต่ละคนจะพบจะเจอปัญหาที่แตกต่างกันออกไป ถามว่าแล้วปัญหา ใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะนำเสนอปัญหาของห้องนี้คิดว่าห้องเราหรือตัวเราได้มีปัญหาอะไรครับ
ไปเลยลูก ทำไมกลุ่มสี่ข้างหลัง
ออกแบบวิศวะ งาน
โอ้ทำรถเกือบเสร็จแล้วครับกลุ่มนี้โอ้เสร็จกลุ่มแรกเลยตอนนี้ถึงไหนแล้ว เนี่ยคลิป
เข้าใจไหมครับ
ว้าวรถสายฟ้าเสร็จแล้ว แล่นเร็ว
นะครับ
ครับเย็นเลยครับผม 16 นาฬิกา
เศษกระดาษ
ครับผม
เป็นรูปดาวเป็นแบบจำลองได้
ครับ ครับเป็นใบพัดส่วนไม้เสียบไอติม ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับให้เป็นเพลา ครับเป็นเพลา แล้วก็ฝาที่เรียนเตรียมมาเตรียมมาไหมครับ
นักเรียนครับเวลานักเรียนตัด รอยหยุดยั้งนะครับตัดรอยหยุดยั้งของดาวแต่ละดวง ไอ้ตรงกลาง ที่ว่าแทรกไปลึกเนี่ยตัดแค่ขอบนี้นะครับตัดนี่ นะครับเสร็จแล้วพอนักเรียนประกอบรูปแล้วมันขึ้นรูปทรงเองพอนักเรียนประกอบรูปมันขึ้นเองโดยอัตโนมัติมันก็จะเป็นรูปดาวตัวแรกที่สมบูรณ์ที่สุดจะมีรางวัลครับ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนตัด
ถึงตัวจะไม่เด็กแต่สมองยังทันครับ
แรกเข้าไปห้องเปิดหน้าต่างออกมา
วาดได้เลยนะคะวาดลงไปเลยสวยไม่สวยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะวาดไปเลยวาดลงไปเลยนะคะเขียนคำตอบนะคะแล้วก็เขียนหลักการคิดนะคะว่า1 2 3 4 5หลักการคิดของคำตอบข้อนี้นะคะมันเป็นยังไงนะ
อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ คำใหญ่ๆอร่อย อร่อยไหมจ๊ะ